ท่านนะคะที่มีโอกาสนะคะมาชมพิพิธภัณฑ์โนวานะคะท่านได้จัดแสดงเรื่องศิลป์สุวรรณภูมินะคะเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อศิลป์ ศิลป์ทางธรรมนะคะก็ก็เข้ากับคำว่าแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะคะแผ่นดินทองคือสุวรรณภูมินะคะก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองและสมความปรารถนาทุกประการค่ะขอทุกท่านมานะคะจะได้เห็นศิลปะของสุวรรณภูมิขอบคุณของโรงพยาบาลศิครินทร์นะคะ ทางเจ้าของมีความรักทางศิลปะนะคะเลยอยากให้คนได้ศึกษาศิลปะสุวรรณภูมิ ศิลปะสุวรรณภูมิหมายถึงศิลปะทางภาคพื้นเอเชียอาคเนย์หรือเรียกว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะซึ่งเป็นถิ่นที่ อยู่คนโบราณเนี่ยเขาเรียกว่า สุวรรณภูมิหมายถึงถิ่นทองคำนะคะแห่งนี้เราจะมีทำอะไรจากทองคำเยอะแม้ว่าพระเจดีย์คนที่มาเดินเรือมาเนี่ยผ่านมาทางนี้จะเห็นเป็นทองหมดก็เลยเรียกว่าเป็น แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองด้วยนะคะเพราะเป็นเป็นเป็นแผ่นดินที่มีพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองนะคะเลยเป็นที่มาของ สิ่งที่เรียกว่าชาวทางทางตะวันตกนะคะเรียกพวกเราว่าเป็นพวกสุวรรณภูมิค่ะ อันนี้เป็นความรู้อีกอีกทางหนึ่งนะคะจากที่ท่านสมเด็จได้ทรงเล่าเมื่อเมื่อตะกี้นี้นะคะก็เป็นจริงๆแล้วเป็นภาพรวมทั้งหมดคือแผ่นดินแผ่นดินทองด้วยค่ะแล้วเราก็มีแผ่นดินธรรมด้วยนะคะก็คือเรามีพระธรรมหรือธรรมจักรของท่านเจริญรุ่งเรืองที่นี่นะคะ ก็ยินดีมากเลยค่ะที่ได้มีโอกาสมาร่วมด้วยนะคะก็ให้หอศิลป์แห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จ อย่างที่ตั้งใจไว้นะคะก็คือให้คนได้รู้จักสุวรรณภูมิของเราอย่าง งดงามนะคะซึ่งเป็นความงดงามที่เรามีหลวงปู่ หลายๆองค์นะคะที่ทำให้แผ่นดินนี้เรียกว่าแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองค่ะ
ต้องอยู่ที่เขา อยู่ประเทศเขา ของเราแค่ประเทศไทยให้อยู่พอนครปฐมกับเมืองกาญก็เอาแยกกันแค่นี้ติดกันเนี่ยแอเรียเดียวกันยังแยกกันลงไม่ลงตัวเลยจริงไหม ฮะ
มาชมนิทรรศการศิลป์สุวรรณภูมิสองนะคะ เป็นเรื่องราวของเส้นทางธรรมค่ะ สุวรรณภูมิสองเพราะว่าเรามีการจัดครั้งที่หนึ่งมาแล้วนะคะ ที่สงขลา ครั้งนั้นจะเป็นเรื่องราวการนำหลักฐานทางโบราณคดีที่เกี่ยวกับสุวรรณภูมิเนี่ยมาให้ศิลปินร่วมสมัยตีความค่ะ แต่ว่าในครั้งนี้เรา เจาะหัวข้อลงมาอีกนิดนึงอย่างที่ท่านเจ้าคุณได้พูดถึงเรื่องราวของใบกัลปนานะคะแล้วก็หลวงพ่อทวดไปเป็นเรื่องราวของหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นหนึ่งค่ะที่พูดถึงการกัลปนานะคะหรือการอุทิศที่ดินแล้วก็ข้าทาสบริวารนะคะจากพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยให้กับคาบสมุทรสทิงพระนะคะหรือว่าลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลานั่นเองแล้วหลักฐานชิ้นนี้ค่ะมีชื่อว่าใบกัลปนาวัดพระโคนะคะมีพื้นที่จากเหนือบริเวณหัวไซไปจรดปลายคาบสมุทรสทิงพระและมีการจารึกค่ะชื่อชื่อหนึ่งซึ่งเป็นชื่อของพระอริยสงฆ์เขียนว่าพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์ให้มาเป็นเจ้าอาวาสเป็นผู้ที่มีสิทธิปกครองสูงสุดในบริเวณวัดพระโคนะคะและก็บริเวณโดยรอบของการกัลปนานี้ แล้วจากความสำคัญที่เราพบรวมถึงเรื่องราวของการบันทึกลักษณะปกติแผนที่ปัจจุบันเรามองเหนือลงใต้ใช่ไหมคะแต่ว่าในแผนที่กัลปนาวัดพระโคค่ะจะเป็นไล่จากซ้ายไปขวาแล้วถ้าเกิดที่เราเห็นนะคะวัดต่างๆชื่อหมู่บ้านนะคะภูเขาเอามาเทียบกับแผนที่ในปัจจุบันเรียกได้ว่าตรงกันเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะวัดบางวัดอาจจะกลายเป็นวัดร้างไปแล้วแต่เคยมีการบันทึกชื่อเอาไว้ว่าเคยมีอยู่หรือมีการได้รวมกันกลายเป็นวัดใหม่ไปแล้วในบริเวณเดิมจะให้เห็นถึงความช่างสังเกตความเก่งกาจของผู้บันทึกในสมัยโบราณว่าสามารถบันทึก พื้นที่นะคะชื่อวัดสถานที่หมู่บ้านรวมถึงสัตว์แล้วก็พืชพันธุ์ได้อย่างถูกต้องตรงจุดมากๆแล้วจากที่เราพบนี้ค่ะเราก็เลยนำมาเป็นโจทย์ให้ศิลปินร่วมสมัยปัจจุบันได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็สร้างสรรค์หรือว่าตีความจากหลักฐานทางโบราณคดีชิ้นนี้นะคะรวมถึงความเชื่อแล้วก็เรื่องเล่าที่เรามีต่อหลวงพ่อทวดหรือพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์เนี่ยตีความออกมาเป็นผลงานศิลปะ ยี่สิบ ชิ้น ซึ่งเราจะเห็นโดยรอบแล้วศิลปินเรามีทั้งศิลปินจากภาคกลางภาคอีสานภาคใต้นะคะเพราะฉะนั้นมุมมองของแต่ละท่านเนี่ยก็จะมีที่แตกต่างกันไปรวมถึงความประทับใจที่มีต่อศิลปะวัฒนธรรมของภาคใต้ด้วยค่ะ